ท่าน ประธาน เครือข่ายสังคมคุณธรรม จังหวัดศรีสะเกษ
ชีวิตระดับอำเภอพช ก็เลยว่าก็จะจัดตาราง จัดกิจกรรมนุ่งผ้า
ลูกเอาแม่ไปปล่อยวัด เอาแม่ไปปล่อยสถานีรถไฟ พร้อมขับไล่แม่หนีจากบ้าน
วิรารัตน์ ในนามของคณะทำงานเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษ คปส มูลนิธิ มูลนิธิหลวงปู่สวงกองทุน ทิวาลุงแก้วเพื่อการศึกษาศาสนา
มอบโรงเรียน มอบ อำเภอขุนหาญ อำเภอบัว โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยนะครับ อีก ครูอาจารย์และก็มีส่วนร่วมของสังคมชุมชนในการขับเคลื่อน